อ้าวไปแล้วถ่ายไม่ทัน <laughs> 10 ล้อไปแล้วคันหนึ่งครับแล้วอีกคันหนึ่งครับ10 ล้อ ตอนแรกไม่รู้ว่า10 ล้อมาได้นะไม่งั้นช่างเหี่ยวน่าจะมานะครับน่าจะเอา10 ล้อมา ก็ เหลืออีกไม่กี่สิบคันนะครับสำหรับรถดำ แม่ ไมโครตัก2 คันนี่ไม่ทันเลยคุณผู้ชม ตูดหม้อทำงานดีเลยครับ ทำงานได้ไวดีเลย ถอยเลยเสียถอยเลย10 ล้อ ว่า ป๊อป รถเล็กโหลดใส่รถใหญ่ครับ ทีมงาน ตัวนี้เป็นรถของทีมงานชาญศรี ทีมงานชาญศรีครับ ป้ายสุรินทร์นะ แม่ แต่งรอแต่งเต็มนะครับตัวนี้เครื่องเท่าไหร่วะนี่38ไหม T11 หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ380ครับ P11C ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆอยู่นะครับคุณผู้ชมก็ รับชมกันในหลายหลาย part ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็พยายามที่จะถ่ายให้ชม ให้ได้เยอะที่สุดนะครับตอนนี้ก็ถ่ายมาแล้วนี่น่าจะคลิปที่5หรือเปล่านะ <laughs> คลิปที่5นะครับถ่ายแบบไม่พักแบตลดเร็วนะครับ โหลดใส่10 ล้อก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับรถเล็ก140ขอเดินออกมาเก็บภาพ หน้าปกหน่อยนะครับ ยังไม่ปีกครับยังไม่ปีกยังไปต่อครับ อ้าวไปเลย โอ้โห โอ้โห สบาย วันนี้เข้ามาซื้อดินครับล็อกกี้คันนี้ โอ้กระบะยาวเลยทรงยาวๆนะกระบะเขา กระบะยาวเหมือนตอนเดียวเลย หรือเปล่าหรือหลอกตากัน ล้อเขียวครับใส่ครอบล้อสี เลดครับสีโครเมียม ก็สวยดีนะครับใส่ครอบล้อนะแล้วก็ล้อเขียวดีนะ เจ๊แป้งสั่งลุยครับ โอ้แต่งมาต่อมาจากอู่สอสุนันท์ครับ อ๋อทางมันก็ยังโหลดกันต่อนะครับ เคลียร์ทางแต่งทางกันเรียบร้อย โอ้คันนี้ทำไมกระบะยาวๆ กระบะเท่าไหร่วะนี่4 เมตรหรือเปล่านี่4 เมตร 10ไม่หรือว่าเท่าไหร่ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่ากระบะค่อนข้างยาวนะ โอ้ ช่วงเขายาวมากเลยนะครับ เจ้าของอยู่ไหมนี่ อู่นายการช่าง โอ้ มองไม่เห็นคนครับ กระบะใหญ่มากครับ กระบะใหญ่ยาวเลย กระบะน่าจะ4 เมตร 4 เมตร 10ได้นั่นนี่นะ กระบะลูกนี้นะครับ10 ล้อครับจอดคู่กันเรียงกัน2 คันครับ ดูสมอคุณผู้ชม เอา ออกเลยออกเลย โอ้ <laughs> โอ้ โอ้ เอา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  <laughs> ชเบลดัมซิ่งครับก็เป็นสีสันในงานไปคุณผู้ชม ชมกันไปให้เป็นสีสันก็แล้วกันนะครับอย่าดราม่ากันเลย ให้เป็นสีสันเป็น สิ่งที่มันฮาๆก็แล้วกันนะครับมาดูได้กล้าครับ นี่ครับร่องมันอยู่ตัวแล้วครับร่องอยู่ตัวแล้ว ขึ้นดำขึ้นดำ <laughs> มาจากเกษตรวิสัยครับ <laughs> เอ้ล้อไม่หมุนครับ <laughs> โอ้ <laughs> นี่แหละทางเขาพามาไม่มานี่เขาวิ่งกันอยู่ตัวแล้วก็ไม่ไป <laughs> โอ้อากาศค่อนข้างจะร้อนแล้วครับตอนนี้ จะตูดหม้อเริ่มช้าหรือยังน่าจะยังนะ โอ้ใส่เยอะใส่เยอะครับมาดูครับเชอร์เบลดัมซิ่งครับ ไป โอ้ เดี๋ยวมาดูร็อกครับโอ้ร็อกนี่ขอบ20แล้วนี่ น่าจะเป็นยาง9นะ แต่ว่าเป็น6น็อตปกตินะครับ ล็อกล้อโต เดี๋ยวพาไปดูเบอร์ยางครับเผื่อใครอยากเอาไปใส่นะครับเดี๋ยวพาไปดูเบอร์ยาง นี่เบอร์ยางเขาจะเป็นเบอร์825ขอบ20นะครับ เพราะเป็นยาง8แต่ว่าเป็นขอบ20จะเล็กกว่า900นิดนึงนะครับสำหรับ825นะครับแต่ว่าขอบก็จะเป็นขอบ20เท่ากันเอาใส่ยาง9ได้นะครับ เป็นแนวทางครับเผื่ออยากทำรถโยงนะครับรถโยงก็คือ มันจะสูงนะครับแล้วก็วิ่งทางที่ว่าขรุขระหรือว่า ทางดินทรายได้ดีนะครับ เพราะว่ามันได้ความสูงจากกระบะจากเดิมขอบ16เป็นขอบ20นะครับสูงกว่าเก่า4นิ้วนะครับ นี่ครับคนอื่นเขา จะถูไปเลยนะครับแต่ว่าคันนี้ไม่ถูนะครับ เพราะว่าสูง โอ้ท่อแฝดพ่นขึ้นบนซะด้วย โอเคครับก็ เดี๋ยวจะพาไปดูที่เขาตั้งขบวนแล้วที่เทเขานะครับเอาเป็นว่าก็เจอกันใหม่ก็แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมลาแล้วครับ